สวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้กับผมเกมเมอร์ตัวปลอมนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับโหมดใหม่ที่จะมาในเกม Apex Legends นะครับในซีซั่นหน้านั่นก็คือ season 9 นั่นเอง และเกมโหมดใหม่ที่จะมานี้นะครับมีชื่อว่า Arena 3v3 และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเกริ่นก่อนนะว่าในโหมดใหม่ที่จะมานี้เนี่ยมันเป็นยังไงมันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะไม่เจาะลึกมากนะครับว่าเอ๊ะตัวละครตัวไหนดีตัวละครตัวไหนไม่ดีนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นเกมเลย <laughs> เพราะว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยผมไปหามาจากเหล่ายูทูบเบอร์ต่างๆนะครับที่ได้รับสิทธิ์เข้าไปเล่นเกมโหมดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมพูดผิดหรือทำอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามารู้กันก่อนดีกว่าว่าโหมด Arena 3v3 เนี่ยมันคืออะไรโหมด Arena 3v3 นะครับเป็นโหมดที่จะเข้ามาใหม่ในซีซั่นหน้าของเกม Apex Legends ซึ่งโหมดนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าเกมไปนะครับเราก็จะได้เลือกตัวละคร แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างไปนะครับนั่นก็คือเกมโหมดนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เจอกันแบบ 50 คนอะไรนี้ใน1 map นะครับแต่ว่าเราจะเจอกันแค่ 6 คน ก็คือฝั่งเรา 3 ฝั่งนู้นอีก 3 นะครับ เป็น 2 ทีม คล้ายๆกับเกมอย่าง Valorant หรือว่าเกมที่โด่งดังอย่าง Counter Strike Global Offensive นะครับ และถ้าอยากจะชนะในเกมโหมดนี้นะครับ เราก็ต้องฆ่าศัตรูให้หมด หรือว่าโดนศัตรูฆ่านั่นเอง และเราก็ต้องชนะ 3 ราวนะครับ เพื่อที่จะชนะทั้งเกม ซึ่งถ้าคะแนน 2 ฝั่งนะครับมาเท่ากัน 2-2 มันก็จะมีระบบที่เกมเรียกว่า Tie Breaker นะครับเข้ามาแทน ซึ่ง Tie Breaker นี้เนี่ย และถ้าคุณอยากที่จะชนะนะครับ คุณต้องชนะให้ได้ 4-2 เอาง่ายๆก็คือคุณต้องชนะอย่างน้อยอีก 2 ตา เพื่อที่จะชนะทั้งเกม คุณไม่สามารถชนะ 3-2 ได้นะครับ คือมันต้องมีช่องว่างนะครับระหว่างผู้ชนะและผู้แพ้ แต่ว่าถ้าสกอร์มาเท่ากัน 3-3 นะครับ เราก็จะเข้าสู่ช่วงที่เกมเรียกว่า Certain Death ก็คือช่วงที่ใครที่สามารถชนะในตานั้นได้เนี่ย ก็จะสามารถชนะทั้งเกมได้เลย และเมื่อเราชนะไป1ราวนะครับ เราก็จะได้เครดิตมา ซึ่งเครดิตพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปซื้อของซื้ออาวุธปืน ซื้อเกราะซื้อ med kit ซื้อ shield battery ได้ เพื่อเอามาเล่นในราวถัดๆไป และมันมี 2 ทางหลักๆด้วยกันนะครับที่เราสามารถหา crafting material เอามาซื้อของได้ ทางแรกนะครับก็คือโบนัสจากราวที่เราแพ้หรือว่าราวที่เราชนะนั่นเอง และอย่างที่2นะครับก็คือการเก็บเอาตาม map นั่นเอง และใน map map หนึ่งเนี่ยก็จะมีประมาณ 4 ที่นะครับที่เราสามารถเก็บได้ และเก็บครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้มาประมาณ 200 crafting material และขอแค่ 1 คนนะครับไปเปิดเก็บ crafting material เนี่ยทั้งทีมก็จะได้ crafting material เหมือนกันเลย แต่ว่าถึงผมจะบอกไปว่ามีอยู่ 2 วิธีหลักๆนะครับ แต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการฆ่าศัตรูนั่นเอง และการฆ่าศัตรู 1 คนเนี่ยเราก็จะได้มา 75 point ถ้าเราฆ่าได้ 2 คนหรือ 3 คนเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมลืมบอกไปโบนัสของราวนั้นๆ หลังจบราวนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามราวที่เราเล่น อย่างเช่น ราวแรกเนี่ยเราอาจจะได้ 800 ราวที่ 2 เราอาจจะได้1,100 1,500อะไรงี้ไป แต่ว่าพวก crafting material อะไรพวกนี้เราก็ยังสามารถ save ไว้ได้นะครับเพื่อที่เอาไปอัปเกรดปืน เพราะว่าบางจุดใน map นะครับมันก็จะมีกล่องให้เราเปิด ซึ่งในกล่องนี้น่ะมันก็จะมีพวก shield battery พวก Phoenix Kit ให้เราสามารถเก็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่มีตังค์ที่จะเอาไปซื้อพวกแบตเตอรี่ shield เราสามารถเดินไปเก็บเอาตามกล่องใน map ได้นะครับ แต่ว่ากล่องใน map นะครับมันก็จะไม่มีเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดดีๆนะครับ และเมื่อเราได้ crafting material มานะครับ เราก็จะเอาไปซื้อของต่างๆ เอาไปอัปเกรดปืน เอาไปซื้อ shield แบตเตอรี่อะไรพวกนี้เหมือนที่ผมได้พูดไป แต่ว่าสิ่งที่คุณควรรู้เนี่ยก็คือถ้าจบราวหนึ่งแล้วนะครับ ราวต่อไปเนี่ยของของเรานะครับก็จะหายไป ยกเว้นพวกปืน พวกเกราะอะไรงี้ แบตเตอรี่ shield med kit ของต่างๆนะครับ มันก็จะหายไป และมันจะบังคับให้เราซื้อใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการซื้ออะไรงี้เราก็ต้องคิดดูดีๆก่อนนะครับว่าเราจะซื้ออะไร เพราะว่าถ้าเราซื้อหมดในตาหนึ่งเนี่ยแล้วตาถัดไปนะครับเราอาจจะไม่มีของใช้เลยก็ได้ เพราะว่าเราเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มกับเราก่อนเรียบร้อยแล้ว แล้วเราถัดมาเนี่ยเราดันไม่มีอะไรใช้เลย แล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าของฟรีที่เขาให้มาในตอนเริ่มเกมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เริ่มราวแรกนะครับเราก็จะมีเกราะฟ้า หมวกฟ้า แล้วก็ปืนอย่าง P250 แล้วก็โมแซมบิกนะครับที่เขาให้ฟรีมา อ๋อผมลืมบอกไปในโหมดนี้นะครับ skill เราต้องซื้อเอา ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาของ skill แต่ละตัวนะครับมันก็จะแตกต่างกันไปด้วย และเดี๋ยวรอซีซั่นใหม่ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำเจาะลึกให้ว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้าง และพวกเกราะอะไรงี้นะครับเราก็จะได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามราวที่เราเล่นไปนะครับ ก็คือราวที่2เนี่ยเราก็จะได้ของเป็นของม่วงเกราะม่วงหมวกม่วงนะครับ และในทุกๆราวสุดท้ายนะครับเราก็จะได้เป็นเกราะแดงนะครับซึ่งก็คือ max สุดแล้ว แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่โหมดนี้มีเหมือนกับโหมด Battle Royale นะครับนั่นก็คือเรื่องของวงนั่นเอง และมันมีอยู่ 3 phase ด้วยกันนะครับนั่นก็คือวงแรกก่อนจะบีบนะครับใช้เวลาประมาณ 45 วิ วงที่2นะครับใช้เวลาประมาณ 35 วิ และวงสุดท้ายนะครับใช้เวลาประมาณ 25 วิก่อนจะบีบนั่นเอง แล้วผมค่อนข้างรู้สึกโอเคมากเลยนะที่เขาเอาระบบพวกวงนี้มาในโหมดนี้นะครับเพราะว่ามันทำให้เกมเนี่ยสนุกยิ่งขึ้น และในโหมดใหม่นี้นะครับก็จะมี map ใหม่เพิ่มเข้ามาอีก2 map นะครับนั่นก็คือ Party Crasher กับ Phase Runner แต่ว่ามันก็จะมี map ดั้งเดิมนะครับจากโหมด Battle Royale เข้ามาด้วยเป็นรวมทั้งหมด 5 map ด้วยกัน ซึ่งโหมดจาก Battle Royale เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามทุกๆอาทิตย์นะครับ อาทิตย์แรกเราก็อาจจะได้ King Canyon อาทิตย์ที่ 2 เราก็อาจจะได้ World Edge อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆอาทิตย์เนี่ยเราก็ต้องสุ่มเอานะครับว่ามันอาจจะได้ map อะไรบ้าง และรวมๆนะครับเราก็จะมี map ทั้งหมด 5 map ด้วยกัน และนั่นแหละครับก็คือข้อมูลคร่าวๆ เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับเป็น beginner guide สำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเล่นเกมนี้ หรือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับสำหรับใครที่อาจจะหาอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงโหมดมันเป็นยังไงมันมีอะไรบ้างนะครับและเดี๋ยวหลังซีซั่นใหม่มาหลังโหมดใหม่มาผมได้เล่นสักวัน 2 วันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเจาะลึกให้นะครับว่าตัวละครตัวไหน legend ตัวไหน meta ปืนเป็นยังไง และเดี๋ยวผมสัญญาเลยผมจะมาทำคลิปให้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ติดตามรอผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้เลย และถ้าในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไป ผมพูดขาดตกบกพร่องหรือผมพูดไม่ชัดหรืออะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามครับผม